เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ที่พักชั่วคราวของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบๆที่พักที่เราสร้างนะครับ ผม ที่ค่อนข้างจะชันนิดนึงครับอุ๊ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ย เกือบไป ฝุ่นตลบเลยแม่ง โอ้โหฝุ่นตลบเลยนะครับเนี่ยเกือบไป ถ้าล่วงไปนี่นู่นเลย ชันจริงๆครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมครับบอย NOK BAAN Channel นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาสร้างที่พักนะครับแบบชั่วคราวเช่นเคยครับในป่า บริเวณพื้นที่เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งดูจากในกล้องเนี่ย ก็ จะเห็นความชันนะครับไปข้างล่างนู่นเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผมได้ตัดไม้ไว้ส่วนหนึ่งครับเพื่อจะนำมาสร้างที่พัก บริเวณนี้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ครับ ก็ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะชัน พอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผมจะ สร้างที่พักแบบชั่วคราว แบบไหนนะครับให้อยู่ได้ใน พื้นที่ที่ชันแบบนี้ครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้เอาโอ้โห เริ่มเริ่มจะไม่อยู่แล้ว อุปกรณ์ ดูครับคุณผู้ชม ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี มีดนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมไปตัดไม้บินไปแล้วครับผมเนื่องจากผมไปตัดตาไม้นะครับตาไม้ไผ่เนี่ยจะมีความแข็งมากเลยครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะสร้างที่พักแบบไหนกับเวลาประมาณสอง สองถึงสามชั่วโมงครับตอนนี้ ตอนนี้เวลาก็น่าจะประมาณสักบ่ายสามโมงก็เดี๋ยวมาดูว่าผมจะใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงเนี่ย สร้างได้ขนาดไหนจะเสร็จหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวตามไปรับชมครับ ไปเดี๋ยวผมหาที่ เจ้ากล้องไว้ไหนครับเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับไป ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม จุดที่เราจะสร้าง ความชันก็น่าจะประมาณสักสี่สิบองศาหรือเปล่า โอเคครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วนะครับตอนนี้นี่ครับ หลังคาชั่วคราว ก็หลังคาเป็น ใบกล้วยนะครับผม ข้างล่างเป็นไม้ไผ่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ ที่พักชั่วคราวของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม รอบๆที่พักที่เราสร้างนะครับผม ที่ค่อนข้างจะชันนิดนึงครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย เกือบไป ฝุ่นตลบเลยแม่ง โอ้โหฝุ่นตลบเลยนะครับเนี่ยเกือบไป ถ้าล่วงไปนี่นู่นเลย ชันจริงๆครับ ดูจากมุมนี้นะครับ ดูความชันครับคุณผู้ชม นี่ ไปข้างล่างนู่นเลยนะครับ เมื่อกี้ผมไปเอาใบตองจากข้างล่างโน่นนะครับ แต่พอดีไม่ได้ถ่ายมา ก็ ไม่แรง อยู่ได้ สบายๆนะครับ โอ้ดูคุณผู้ชม ก็ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม วันนี้เหนื่อยมากครับ ใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมงนะครับอ่าประมาณสามชั่วโมง ผมมาถึงประมาณสามโมงครับ ประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ก็ตอนนี้คิดว่าน่าจะประมาณหกโมงกว่าๆพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วนะครับ ในป่าไผ่ก็ยุงเยอะมากเลยครับ ก็คลิปนี้เป็นการ สร้างที่พักแบบชั่วคราวในอีกรูปแบบหนึ่งครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ฝาก กดไลค์ให้ถึง ยี่สิบ ไลค์ด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนอกบ้าน Channel ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปทำอะไรอีก หรือว่าจะสร้างที่พักชั่วคราวแบบไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม ก็คงจะกลับบ้านก่อนนะครับ เย็นแล้วเหนื่อยมากๆไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไป เดี๋ยววันหลังคง ได้มา กินข้าวกลางวัน วันหยุดนะครับ แถวๆนี้ ยุงเยอะจริงๆ ก็ผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ